อ่านะครับ วันนี้เต็มรถนะครับ ส่งแล้วนะครับ รอบวัน วันนี้อะไรวันพฤหัสครับ โอเคครับ ปิดเลยนะครับนะ
เฮ้ยเขาบอกให้
นะครับ
เองอังอังเตาถ่านมันเป็นโรคเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันตึงจ้า
มาส่งไปแล้วรถนั้นน่ะ เมื่อกี้ส่งไปแล้ว มีรถไหนเปิดอีกไหม
ฮะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอันนี้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเปิดอันนี้เลยอันนี้คือเหลือแล้วแล้วก็เป็นงานเสร็จก็เดี๋ยวขายให้หมดนี้เลย
เท่าไหร่ราคาเท่า
อ่ะ
เออเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเก็บ
ไหร่
ขอราคาแบบไม่เลือกสีได้ไหมวิเกตแบบโทรเคลียร์
ก็ อืแต่เราจะเปิดในคลิปนี้เลยเหรอหรือว่าไง
เปิดในคลิปเลยเปิดเลย
เปิดในคลิปนี้ไม่เลือกสี
เออ ไม่เลือกสีวัดดวงเลยอ่ะ
เออ ขอสุ่มเลยได้ไหม
โอ้โห
เอาลูกค้าซูมไปเลย
แต่งาน ซี เอ็น ซี นะพี่เปิดเลย
โอ้โห โอ้โห
เกี่ยงเกี่ยงเพราะว่า
เกี่ยงอ่ะฮะ เฮ้ยเธอเปิดเลยเธอเปิดเลยเธอเปิดเลยเธอเธอเธอเฟี้ยวกว่า
ไม่เอาไม่เอา
เร็ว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 ลูกค้ารอ เดี๋ยว
มันสวยๆทั้งนั้นเลยจะให้มาเปิดราคาสิบยี่สิบได้ไงดูกล่องนี่
เอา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 แบบไหนก็ได้เลือกสีก็ได้เอา
นี่นี่
เลือกสีมา
ดูดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคน
แม่งจะตีกันแล้ว
เนี่ย
เออเร็ว
เอาร้อยยี่สิบล้มตรง
เอาใครรับเอาไปเท่าไหร่เท่าไหร่
ไป ไม่เอา
<laughs> ใครรับเอาไปร้อยหนึ่งส่งฟรีเลือกสีมานะครับตามนี้หรือจะวงมาก็ได้นะครับมีแค่ไหนเอาแค่นั้น นี่นะครับเดี๋ยวเจ๊ฝ้ายรับยอดให้